Random ความรักชาวธาตุดินครับ คู่รักมีประเด็นนะครับ ประจำเดือนธันวาคม หกแปด นะครับ เหลือสุดท้ายของพวกคุณแล้วนะครับ ดูซิความรักปิดท้ายสิ้นปีนี้ ระหว่างคุณกับคู่กรณีของคุณเป็นเช่นไรนะครับ ราศีมังกรพฤษภกัน ขอสุ่มพลังงานขึ้นมาก่อนครับ ขอดูซิความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขากับคู่กรณีคนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์การกดติดตามนะครับ การสมัครสมาชิกในแฟนใน YouTube นะครับ เพราะว่าตอนนี้คลิปในช่องแฟนเพจกับ YouTube จะไม่ลิงก์หากันแล้วนะครับ เราจะแยกไปเลยครับ คลิปแนวนอนดูได้ทางช่อง YouTube คลิปแนวตั้งไปดูได้ในแฟนเพจแยกกันชัดเจนนะครับ จะไม่มีการแชร์ ไม่มีการ ลิงก์จากฝั่งนั้นมาฝั่งนี้นะครับ หัวข้อคอนเทนต์ก็แตกต่างกันไปนะครับ ก็ไปกดติดตามกันเราเอง มาคำพยากรณ์ครับ ชาวธาตุดินวันนี้สุ่มเรื่องราวของใครเข้ามานะครับเป็นดวงดวงทั่วไปไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะ ไม่ต้องไปอิงกับมันนะครับ คอมเมนต์เว่นเวอร์ฟูมไฟขออนุญาตใช้ตีนบล็อกออกจากช่องนะครับรำคาญไม่ชอบนะฮะ ฝั่งคุณเก้าไม้เท้าอัศวินดาบฝั่งเขา Temperance Chariot สิ่งที่เกิดขึ้นสองดาบเจ็ดดาบ สองดาบเจ็ดดาบ คุณปิดช่องทางการสื่อสาร บล็อกหมด อะไรที่เขาสามารถมองเห็นได้ปิดล็อกปิดตายหรืออันหนึ่งตอนนี้คุณปิดล็อกบางคนปิดบ้านแล้วหนีเลยนะครับเก้าไม้เท้าอัศวินดาบคุณไม่เข้าใจเขาคุณเลยตัดสินใจหนีออกมาเลยอัศวินเหรียญคุณต้องการหยุดความสัมพันธ์ไว้เพียงแค่นี้นะฮะในไพ่ฝั่งเขา Temperance กับ Chariot เขารู้เรื่องคุณบ้างไหมน่ะดูเหมือนเขาไม่รู้เรื่องอะไรใดๆเลยครับ มันเป็นไพ่ลักษณะคนที่แบบเอาเถอะเธอจะทำอะไรก็ทำเถอะ Chariot ตรงนี้เขาก็โกรธแค้นคุณเหมือนกันนั่นแหละครับอันหนึ่งบางคนท่านครับเจอเขาทำร้ายร่างกายหรือเจอเขาบังคับด้วย คดี หรือแจ้งความหรือฟ้องศาลก็ได้นะ บางกรณีหรือคุณไปคบกับคนที่เขาอยู่ทางไกลต่างถิ่นต่างแดน ต่างจังหวัดต่างชาติต่างอำเภอซึ่งมีความต่างทางเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมประเพณีสองดาบเจ็ดดาบความสัมพันธ์นี้ครับคุณตัดสินใจตัดขาดตัดรอนตัดทุกช่องทางการมองเห็นนะคุณไม่เข้าใจเขาก้าวไม่เท้าส่วนไพ่ฝั่งนั้น เขาจะรู้ตัวหรือเปล่าไม่รู้เลย Temperance เป็นลักษณะคนที่แบบทำใจแล้วโอเคคุณจะเป็นยังไงก็เรื่องคุณนะ Chariot ตรงนี้นะแสดงว่าเขาคงเล่นแง่คุณด้วยวิธีการใดวิธีการหนึ่งหรือเป็นไปตามที่หนุ่มทนายคือทำร้ายร่างกายหรือฟ้องศาลหรือดำเนินคดีบางสิ่งบางอย่างกับคุณ หรือเขาตึงใส่คุณครับนิ่งเฉยใส่คุณหรือเขาเล่นแง่อะไรบางสิ่งบางอย่างใส่คุณซึ่งคุณหนีแล้วไม่เอาแล้วอัศวินดาบพอกันทีคุณต้องการหยุดความสัมพันธ์ไว้เพียงแค่นี้ปีไพ่ชาวราศีกรกฎราศีธนู ใช่ดูต่อไม่ใช่ปัดทิ้ง บล็อกเขาทำไมฮะ เก้าเหรียญ สี่เหรียญ หกถ้วยโรคจิตครับ บล็อกเขาแล้วอยากให้เขามาง้อเอง ประสาทปัญญาอ่อน บล็อกแล้วอยากให้เขามาง้อเอง โกรธอะไรเขาอะ โกรธแค้นอะไรเขาครับ เก้าเหรียญใบใบเดิม สองไม้เท้า เดอะมูน ไม่ได้โกรธแค้นเลยหรอก แค่รู้สึกไม่สบายใจนะ รู้สึกไม่ถูกใจ หรือเขาลบเร้าผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างต่อคุณ คุณก็เลยรู้สึกว่าไม่ไม่สบายใจอีกแล้วอ่ะ ก็เลยทำแบบนี้แม่งเลย มีไพ่ชาวราศีมีน ขอขยายไพ่ชาริออนเขานะครับ เขาทำอะไรใส่คุณหรือ Emperor Strength เก้าถ้วยนะครับ เขาเป็นลักษณะคนที่แบบไม่ได้สนใจใยดีคุณ เขาไม่ได้แคร์ความรู้สึกของคุณ เขาทำนะเขาทำทุกสิ่งทุกอย่างไปตามหน้าที่ของเขา และเขาโฟกัสชีวิตตัวเองเป็นหลัก มีไพ่ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ สรุปเขารักคุณไหมเนี่ย แปดเหรียญ หกดาบ ห้าดาบ ก็ไม่ได้รักคุณหรอฮะ เขาใช้ชีวิตให้มันผ่านๆเลยไปในแต่ละวันครับ อ๋อแล้วคุณยังรักเขาอีกเหรอ เด็กไม้เท้า คิงเหรียญ แปดดาบ คุณพยายามกับเขาแล้วครับ แต่คุณไม่ได้หาเหวอะไรใดๆเลย เขามีเป้าหมายอะไรในความสัมพันธ์นี้หรือไม่ คิงไม้เท้า สี่ไม้เท้า Emperor บางกรณีเป็นแค่ผัวเมียตัวจริงซึ่งกันและกัน คือมันไม่มีอะไรหรอกครับ เขาไม่มีเป้าหมายหรอก เขาใช้ชีวิตอยู่ไปวันๆให้ผ่านๆไปวันๆ ไม่มีความโรแมนติก ไม่มีความต้องการอะไรทั้งสิ้น ต้องการแค่ความมั่นคงอย่างเดียว คุณล่ะ มีเป้าหมายอะไรเขาไหมทุกวันนี้ สามถ้วย สองถ้วย อัศวินเหรียญ เหมือนกัน คุณก็มีความรู้สึกว่าถ้าอยู่ได้เป็นแค่เพื่อนก็พอนะครับ อยู่เหมือนเพื่อนน่ะ มีความรักไหม มี อยู่แบบเพื่อนไปละกัน ดูแนวโน้มฮะ ธันวาคมนี้คุณกับเขาเกิดอะไรขึ้นครับ ดวงทั่วไปครับ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวครับ มีสติฮะ มีสมองและมีปัญญาในการชมฮะ ไม่ตรงเรื่องตัวเองก็ไสหัวไปนะ ไม่ต้องไปยุ่ง อย่าไปเสือกกับเรื่องชาวบ้านเขา ไม่ตรงตัวเองก็หุบปากเงียบเอาไว้ดูเฉยๆ บทสรุปของชาวธาตุดินครับราศีมังกรพฤษภกันสิ่งที่จะเกิดขึ้นในสิ้นปีธันวาคมหกแปด คุณสองคนตัดจบกันแบบยาวๆคุณพยายามอ้อล้อทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอ่อยเขาให้เขาเห็นว่าคุณอยู่ตรงจุดจุดนี้ คุณยังมีความพยายามแหมอ่อยอะไรหาเหวอะไรไม่รู้ Temperance อัศวินเหรียญแปดเหรียญ Star โอ้โห อ่อยเก่งชิบหาย อีไพ่ฝั่งนั้นสองถ้วยเก้าไม้เท้ายังโง่โง่งงงควายอยู่เลยยังไม่รู้เลยว่าเขารู้สึกต้องการอะไรตัวเองยังไม่รู้เรื่องเลย Strength กับราชินีเหรียญเหมือนคนที่แบบไม่รับเหมือนทองไม่รู้ร้อนไม่รู้เรื่องเฮียอะไรสักสักอย่างหนึ่งคิดถึงคุณไหมมีความคิดถึงแต่ถามว่าทำอะไรไหมไม่ทำ Death the Moon ดังนั้นปิดจบสิ้นปีนี้ไปด้วยความทุกข์ ใจและทรมานคุณได้แต่พยายามทำให้เขาเห็นว่าคุณอยู่ตรงจุดจุดนี้แต่ดูเหมือนเขาก็ทำหน้าตามหน้าที่ของเขาไปอ่ะเขาก็ไม่ได้มาคบประงมมางองแงงงองแงงอะไรคุณหรอกครับ เขายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณต้องการอะไรจากเขา ครับ ดูเหมือนคนคนนี้ไม่รู้เฮียอะไรเลย ครับมีไพ่ชาวราศีพิจิกราศีธนูราศีกุมราศีมีนราศีสิงห์ ขอคำแนะนำจากไพ่ทาโร่ชาวธาตุดินครับราศีมังกรพฤษภกัน High Priestess เจ็ดดาบความสัมพันธ์นี้ มีปัจจัยของความสัมพันธ์ของมือที่สามมาเกี่ยวข้อง หรืออันหนึ่งให้เดินหน้าให้ตายยังไงก็รับลมก็มีรับลมคมในไม่จบไม่สิ้น มีไพ่ชาวธาตุน้ำมีกรกฎพิจิกผู้เกิดวันจันทร์แต่ไม่รู้ใครเป็นคนมีนะหนุ่มยังไม่ได้ขยายนะ ไม่รู้ใครเป็นคนมี หรืออันหนึ่งคุณสองคนไม่ได้อยู่ในสถานะที่เหมาะสมกันอยู่แล้ว แอบสองปีหน้าหน่อยฮะต้นปีฮะ อ้าว เฮียโบ๊ะบะสัสสัส โอ้สามเหรียญหนึ่งไม้เท้าอีเฮียโบ๊ะบะเกินไปนะ เออเอากัดกันให้พอนะฮะกัดกันให้พอ ครับ ไปแล้วดวงทั่วไปไปเชื่อครับหมอดูคู่กับหมอเดาไปดูเป็นการส่วนตัวนุ่นหมอดูเพียบเลยไปเลือกเอาเลยตามอัธยาศัยครับไม่พร้อมไม่ต้องมาหาหนุ่มนะครับแสดงว่ามาหาหนุ่มนี่แสดงว่าชิบหายล้วนๆต้องการคำพยากรณ์แบบตรงไปตรงมาบอกไว้ก่อนว่าใส่ไม่เลี้ยงไม่สนครับไม่ว่าจะเป็นโปรไหนใดๆก็ตามขอบคุณครับ